Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers.
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงส่วนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมา
สวัสดีครับผมอยู่กับเราตรงนี้ Reaction เนาะสำหรับคลิปเพลงในวันนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆมาฟังเพลงของ Diamond Head นะผมชื่อเพลงว่าเกลียดนะผมร้องโดยใครเนี่ย G4FiW แล้วก็อีกคนนึงผมอ่านไม่ออกอะนะครับผมเป็นเพลงที่ FC ทำให้แก๊ง Diamond Head เนาะจริงๆเนี่ยเพลงของ Diamond Head จริงๆเนี่ยนานแล้วนะครับผมที่ไม่ได้ปล่อยออกมานะผมถ้าใครติดตาม Diamond Head จะรู้เลยว่ารอเพลงใหม่เนี่ยนานมากนะผมไม่รู้จะมาวันไหนเนาะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงที่ FC ทำให้ดีกว่านะผมสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเกลียดนะครับผมเป็น audio นะไม่ได้เป็น MV นะครับผมปะเริ่มเลย เพลงนี้ก็ความยาวอยู่แค่1นาทีกับ 41 วินะ
กลับมารอบนี้กูมาเอาชัยและกูจะไม่เป็นคนขี้แพ้บทเรียนมันสอนให้รู้จะโตและทำให้พวกกูกลับมา run แก๊งขอขอบคุณลุงที่ให้โอกาสให้พวกกูกลับมา comeback และ1 ใน 4ของจักรพรรดิมันจะมีชื่อเรียกพวกกู
โว้
Diamond Head พระพุทธเจ้าพุทธเหยียดพวกกู Diamond Head กูไม่สนใครจะเกลียดกูและน้ำลายที่ผสมกูไม่คิดที่จะสดเพราะพวกไม่เคยมีค่าสำหรับกูและสูทสีดำกูไม่ยอมให้ใครเหยียดกูมีคนชอบแล้วก็มีคนเกลียดและไมจีมันสำคัญที่สุดบางกับบอสบางบอลใครก็หยุดกูไม่อยู่พระพุทธเจ้าพุทธเหยียดพวกกู
จังหวะได้อ่ะ บีทได้อ่ะเพลงเนี้ยเฟี้ยวเลย
Diamond Head กูไม่สนใครจะเกลียดกูและน้ำลายที่ผสมกูไม่คิดที่จะสดเพราะพวกไม่เคยมีค่าสำหรับกูและสูทสีดำกูไม่ยอมให้ใครเหยียดกูมีคนชอบแล้วก็มีคนเกลียดและไมจีมันสำคัญที่สุดบางกับบอสบางบอลใครก็หยุดกูไม่อยู่
กูให้พวกมึงแล้วมาคิดดูสิ่งที่มึงทำยังไม่เท่ากูแล้วก็ตบให้มึงดิ้นแล้วก็ห้าวมึงสิ้นแล้วชีวิตที่มึงสิ้นมึงก็บอกกูส่วนตรงแต่เมตพวกกูยกชูยกควยพวกมึงเลยฟักอยู่แล้วพวกกูสูนรัวแม่งเป็ดที่เจิดจะหลับต้องคอยดู
เย็ด
เว้ย
เอาจัดเพลงนี้เฟี้ยวนะ
พระพุทธเจ้าพุทธเหยียดพวกกู Diamond Head กูไม่สนใครจะเกลียดกูและน้ำลายที่ผสมกูไม่คิดที่จะสดเพราะพวกไม่เคยมีค่าสำหรับกูและสูทสีดำกูไม่ยอมให้ใครเหยียดกูมีคนชอบแล้วก็มีคนเกลียดและไมจีมันสำคัญที่สุดบางกับบอสบางบอลใครก็หยุดกูไม่อยู่พระพุทธเจ้าพุทธเหยียดพวกกู
เย็ด
Diamond Head กูไม่สนใครจะเกลียดกูและน้ำลายที่ผสมกูไม่คิดที่จะสดเพราะพวกไม่เคยมีค่าสำหรับกูและสูทสีดำกูไม่ยอมให้ใครเหยียดกูมีคนชอบแล้วก็มีคนเกลียดและไมจีมันสำคัญที่สุดบางกับบอสบางบอลใครก็หยุดกูไม่อยู่
ก็เพลงแค่1นาทีกับ 41 วินะผมก็จบลงแล้วเนาะสำหรับเพลงนี้นะผมก็เป็น FC ที่ทำให้นะ ก็จริงๆเนี่ย ถ้าใครเป็น FC Diamond Head เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรอเพลงใหม่ของ Diamond Head อยู่นะครับผมแล้วก็ MV ด้วยนะผมก็นานมากแล้วนะเพลงล่าสุดของ Diamond Head เนี่ยปล่อยมาก็น่าจะเป็นปีแล้วอะนะผมยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับเพลงของ Diamond Head จริงๆผมก็ติดตามนะ Diamond Head ผมชอบนะชอบดู story ของ Diamond Head อยู่นะผมก็สนุกดีนะเป็นหนึ่งแก๊งที่แบบสนุกอะมัน entertain แล้วมันก็ได้ทั้งแบบความดราม่าความแบบสนุกคือมันปะปนไปหมดอะเออมันดูแล้วมันแบบน่าสนใจน่าติดตามนะผมสำหรับ Diamond Head เนาะโอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเพลงเกลียดจริงเพลงนี้เฟี้ยวเลยนะผมจังหวะได้ beat ได้นะผมโอเคเลยนะผมเพลงนี้ แต่ถ้ายาวกว่านี้สักนิดนึงน่าจะเฟี้ยวอะน่าจะเฟี้ยวเลยเพลงนี้นะผมก็ลองเข้าไปฟังดูได้เนาะสำหรับเพลงเกลียดของ Diamond Head นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะก็มาเปิดให้เพื่อนได้ฟังได้ชมกันเนาะสำหรับ Diamond Head นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ